สำหรับใครที่หัวร้อนอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำมาดับร้อนกับเจ๊น้ำกันดีกว่า เจ๊น้ำการค้า เติมเพชรฟ้าราคาพิเศษ เปิดให้บริการมาแล้วมากกว่า ห้า ปี และมีผู้ติดตามเยอะแยะมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับผมตอง Thorpido นะครับ ก็เรียกได้ว่า drop สักทีนะครับ การ์ด Alarm แม่ drop ยาก drop เย็น คนอื่นเนี่ยเขา drop กัน สี่ห้า ใบโอ้โห เรานี่เพิ่งได้นะครับ ตั้งแต่เปลี่ยนคลาสสามมานี่ก็ เพิ่งได้จริงๆ ไม่รู้ว่าไม่มีดวงกับ Alarm หรือยังไงนะฮะอ่ะ ก็เดี๋ยวมา รีวิวให้ดูกันสักนิดนึงนะครับว่า การ์ด Alarm นะครับมันดีจริงหรือเปล่านะครับ ใครที่ยังไม่ drop นะฮะ ก็เก็บไว้พิจารณานะครับ ตอนนี้มันก็ถูกมากแล้วล่ะนะครับ อย่างเซิร์ฟผมเนี่ยก็เหลือ สี่แสนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า เอาละฮะก่อนอื่นนะครับก็ เดี๋ยวจะพาไปชมนะฮะ status ของผมกันก่อนเลยนะครับว่า ตอนนี้เนี่ย ใส่อะไรยังไงกันบ้างนะครับ ก็ <coughs> หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็การ์ดนี่จะเป็น บิ๊กฟุตสามใบนะครับ อีกสองใบเนี่ยผมยังคิดอยู่นะครับว่า จะใส่ อลิสเบิร์กดีไหม เดี๋ยวถ้ารอมันลงมาถูกๆหน่อยสัก สี่แสนเดี๋ยวอาจจะลองจัดมา test สักใบหนึ่งนะครับ ก็ ส่วน Attack Speed ผมพอแล้วก็เลยไม่ได้ซื้อสติงมาใส่นะครับ ผมกำลังคิดอยู่นะฮะว่า เดี๋ยวจะ แทนมาดุกนะครับ Alarm เนี่ยเดี๋ยวจะใส่แทนมาดุกนะครับ ก็ ซึ่งตอนนี้นะครับ อันนี้มินิมารูนะครับ อันนี้มินิมารูมาดุกเช่นเดียวกัน เดี๋ยวอาจจะหามาอีกใบหนึ่งเดี๋ยวลองดูก่อนนะฮะ อ่ะอย่างแรกนะครับก็อินผมนะฮะ สองสามเก้าสี่นะครับ buff เบิฟอะไรเสร็จมันก็จะประมาณ สองพันสี่ร้อย นิดๆนั่นเองนะฮะ ในส่วนของค่า pen นะครับ ในส่วนอะไรในส่วนนะฮะ เจ็ดสิบหกจุดห้า นะครับ เจ็ดสิบหกจุดห้า นะฮะ บวกกับ เจ็ดสิบหกจุดห้า บวก สามสิบแปดจุดสี่ นะฮะ เจ็ดสิบหกจุดห้า นะครับ บวก สามสิบแปดจุดสี่ นะฮะ pen อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ เท่านั้นเองนะครับพอดีผมไม่ได้ อีโวหมานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอได้ กบนะครับ เดี๋ยวปั้นกบแทนนะครับ เพราะว่ามันให้ค่า พี วี พี เยอะด้วยนะครับ ก็ทำกบเลยดีกว่าครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของ P bonus นะครับ P damage bonus เนี่ย ของผมเนี่ยพอใช้ลิงแล้วนะฮะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด นะครับ หนึ่งศูนย์แปดจุดห้าเก้า ส่วน neutral element นะครับ ที่เป็น damage ธาตุนะครับ จะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ เพราะว่าผมใส่บิ๊กฟุตแค่สามใบนะครับ เดี๋ยวพอใส่ alarm นะครับ มันก็จะกลายเป็น สี่สิบห้า นั่นเองนะครับ ส่วน key damage bonus ก็จะหายไปนั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดู damage กันก่อนก็ test กับหุ่นฟางแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ กลางๆเนาะ ดี พี เอส อืมอืมอืม อ่ะเอาปลานกไปด้วยแล้วกัน ลองดู ดี พี เอส ว่าเท่าไหร่นะครับ ปึ๊บ ตึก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  เดี๋ยวใส่เงาไอ้นี้ดีกว่า เอ๊ะมันไปอยู่ข้างขวา บางทีมันขวามันซ้ายมันงงหมดแล้วนะฮะ นี่ติดตั้งมาดีกว่าปึ๊บ เดี๋ยวลองดู damage กันนะฮะ ปึ๊บ นกก็จะอยู่ที่ดอกประมาณละ เจ็ดแสนห้าหมื่น นั่นเอง โอ้ นี่ damage ค่อนข้างดีเลย ดี พี เอส ยังอยู่ที่ สิบ เอ็ม นะฮะ ตกมาเหลือ เก้า แล้วนะครับ เจ็ดแสน ปลานกธรรมดา สี่ล้าน แหม Falcon Assault อยู่ที่ แปด ล้านนะครับ อืม เอาละ Position Shot มาอีกแล้วนะฮะ อยู่ที่ประมาณ แปด เอ็ม นะ ถ้าดูตรงนี้นะครับ นกออกก็ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น นั่นเอง ปึ๊บแหม ก็ อันนี้คือก่อนใส่นะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็มา test ยิงคนกันบ้างนะครับ ก็อันนี้ของยังเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า damage ประมาณไหนนะครับผม เอา buff แค่สองอย่างพอเนาะ True Sight กับ Improve พอเนาะ สามหมื่นห้าหมื่น นี่เอ่อเป้าเนี่ยคือใส่เมอร์ฟี่ บวกสี่นะครับ ตึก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  ยิงคนประมาณ สามหมื่นห้าหมื่น นะครับ ปึ๊บอยู่หน่อย ผม capture ดีกว่า ปึ๊บอ่ะสามหมื่นห้าหมื่น นะฮะ สามหมื่นห้าหมื่น นะครับ ยิงธรรมดาก็ ยิงคีสี่พันเก้า นะครับ อ้าวตายแล้ว อ่ะเดี๋ยวไปลองเปลี่ยนการ์ดกันครับ เอาละฮะ ก็จะถอดแล้วนะฮะ มาดุกนะฮะ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ alarm นะครับ นี่ยังไม่ติดโซ่เลยเห็นไหมฮะแม่ drop มา ร้อนๆเลยนะฮะอันนี้ เอ๊ะถูกแล้วชึ้งอ่าโอเค เดี๋ยวไปหุ่นฟางเหมือนเดิมนะครับ เอาละฮะมาดูค่า status กันดีกว่า ครับ ก็ P damage ตรงนี้ก็จะลดลงไปนะครับ หายไป หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน neutral element เนี่ยก็จะได้เพิ่มมา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูความต่างกันนะครับ หลังจากที่ ใส่ alarm เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตึกตึกตึกมาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ ปึ๊บ อันนี้เหมือนเดิมเนาะปลานก เมื่อกี้ ดี พี เอส อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดแปด เอ็ม นะครับ หนึ่งนาทีนะฮะ โหอันนี้แรงกว่าแน่นอนเนี่ย นกออกนะฮะ ดอกละ แปดแสนเลยนะฮะ เมื่อกี้นะเห็นแวบๆนะโห ก็ขึ้นมาพอสมควรเลยนะฮะ นี่เปลี่ยนใบเดียวนะโอ้ยถ้าเปลี่ยนอีกใบนี่ ก็น่าจะเห็นผลขึ้นนะครับ ที่เป็นอย่างนั้นเนี่ย เพราะว่า คือเกมนี้มันต้องมีการ balance กันนะครับ ไอการ balance ที่ว่าเนี่ย มันต้องทำให้หลายๆค่าเนี่ย มันดันมาพอๆกัน มันถึงจะทำ damage ได้เยอะกว่านะครับ ซึ่ง จะเห็นว่า pen ของผมร้อยกว่าใช่ไหมฮะ P damage bonus ผมร้อยกว่าก็จริง แต่ว่า neutral element ที่เป็นตัวคูณเนี่ยมันน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นการเพิ่มค่า neutral นะฮะ มันเลยทำให้เนี่ยครับ นี่ฮะ ผม capture ไว้นะครับ มันเลยทำให้ damage เราเพิ่มขึ้นนะครับ ตึ๊บ แหม อันนี้ก็ ตอนแรกเนี่ย ตอนแรกก่อนจะใส่เนี่ย มันอยู่ที่เดี๋ยวผมให้ดู อ่ะนี่นะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะ ดี พี เอส หนึ่งนาทีอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดแปด เห็นไหมฮะ สี่สิบหกจุดห้า เอ็ม นะครับ แต่ว่า พอเปลี่ยนหนึ่งใบเนี่ยเห็นไหมฮะ damage เพิ่มมาเป็น แปดจุดสี่ เอ็ม เลยนะครับ แล้วก็ หนึ่งนาทีเนี่ยเป็น สี่สิบเก้า เอ็ม นะครับ ก็ขึ้นมาหลาย เอ็ม นะ จากตรงนี้เนี่ย ขึ้นมาประมาณ สามจุดสอง เอ็ม นะครับ หนึ่งนาทีนะครับ ก็เห็นผลเลยนะครับ เดี๋ยวไปยิงคนบ้างดีกว่านะครับ เอาละฮะ ต่อไปก็มายิงคนกันดีกว่านะครับผม ปึ๊บ เมื่อกี้ True Sight Improve ใช่ไหมฮะ ยิง อ่านี่แรงขึ้นมาเห็นไหมฮะ แรงขึ้นมาเห็นไหมครับผม ก็ อ่ะเดี๋ยวดูให้ดูก่อนยิงนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับตอนที่ยังไม่เปลี่ยนเนี่ย ยิงธรรมดาเนี่ยก็ สามพัน เท่านั้นเอง สามพันสามร้อยแปดสิบสอง นะฮะ คิ สี่พันเก้าร้อย นกออก สามหมื่นห้าพัน นะครับ แต่ว่าหลังจาก เปลี่ยน alarm หนึ่งใบนะท่านผู้ชมนะฮะ ก็คริเป็น ห้าพันเก้าร้อย นะครับ คิเพิ่มมานะฮะ ห้าพันเก้าร้อย ยิงธรรมดาเนี่ยก็ สามพันเจ็ดร้อย นะฮะก่อนหน้านี้ สามพันสามร้อย สามพันเจ็ดร้อย นะฮะแล้วก็นกเนี่ย แรงขึ้นมาอีก สองพัน นะครับ จาก สามหมื่นห้าพัน นะครับเป็น สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ อันนี้ เมอร์ฟี่บวกสี่นะครับ ก็ damage จะ ประมาณนี้นะฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว จัดอีกสักใบแล้วกันนะครับ ผมกะว่าจะเปลี่ยนสัก สามใบแล้วกันนะครับเพราะว่า จะได้มินิมารูนะครับตอนนั้นรู้สึกจะเติมมาแพงเหมือนกันนะครับ <laughs> อ่ะ จัดเพิ่มอีกสักหนึ่งใบแล้วก็อีกใบหนึ่งเดี๋ยวฟาร์มเอาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไป test กันดีกว่า เอาละฮะก็ถอดมาดุกออกเลยนะครับ ปึ๊บปิวไปแล้ว หนึ่งพัน ช่องซ้าย หนึ่งพัน ช่องขวา สองพัน นะครับ ปึ๊บเสียบไหมเสียบไปเลยจ้า อ่า เดี๋ยวไป test ยิง หุ่นฟางอีกแล้วนะครับเป็นที่ test damage ไม่ใช่ที่ระบายอารมณ์นะฮะ เอาละฮะมาดู status กันบ้างนะครับก็แน่นอนเหมือนเดิมนะครับ ค่า P damage bonus เนี่ยก็จะหายไปนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าถอดมาดุกออกไปนะครับ ก็เหลือ เก้าสิบหก แล้วนะฮะ เพราะว่า เราก็จะได้นี่ครับ Neutral Element มาเพิ่มอีก หกสิบ เอ้ยไม่ใช่มาเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มอีก หกสิบ มันจะเยอะเกินไปนะฮะ อ่ะ จึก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  เอาเลยแล้วกันนะครับ ตึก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  ฟืบ มาเลยป้าบโอ้โหห้าล้านแล้ว สิบล้านแล้วนะฮะ ฟาลคอนเนี่ยสิบล้านแล้วนะครับตอนแรกอยู่ที่ประมาณแปดล้านเก้าล้านเท่านั้นเองโอ้โหนกออก แปดแสนห้าท่านผู้ชมนะฮะโอ้โหนี่แรงขึ้นเยอะเลยนะฮะ โอ้โหแปดแสนแล้วนะฮะ เพราะว่านกเนี่ยมันเป็น ธาตุไร้ธาตุนั่นเองนะครับ neutral element นะฮะ จริงๆทำไมมันเปลี่ยนเป้าก็ไม่รู้นะขนาดผมเซตให้มันอมตะแล้วนะจริงๆมันควรจะเลือดไม่ลดนะหุ่นฟางเนี่ย เวลามันเปลี่ยนเป้าแล้วมัน เหมือน damage มันจะตกนิดนึงนะฮะถ้าสังเกตนะ ดี พี เอส มันจะตกตอนเปลี่ยนเป้าเนี่ยวูบูบูบู โหนี่ สี่สิบกว่า เอ็ม แล้วนะฮะเหลือสิบวิ เอาละโอ้โห damage ดี พี เอส นี่ขึ้นมาเก้าล้านเลยนะฮะ จากตอนแรกประมาณแปดล้านเองเนาะ สาม สอง อ่าโอเค ครับเจอสักครู่นะฮะ อ่ะ โอเคนะครับก็ แรงขึ้นชัดเจน นะครับเพราะอย่างที่บอกคือ เพราะค่า neutral element ผมมันน้อยไงเนี่ยไหมฮะตอนแรกผมมีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองเท่านั้นเองจาก Bigfoot สามใบนะครับ พอใส่สองใบเนี่ย element เพิ่มมาเป็นหกสิบนะครับ ค่ามันก็เลยเนี่ยออกไหม ไอ้ค่าที่มันน้อยพอเราดันมันปุ๊บเนี่ย damage มันก็เลยจะขึ้นเยอะนะครับ จากตอนแรกนะฮะเดี๋ยวให้ดู ตอนแรกยังไม่ได้ใส่เนี่ย อ่า ดี พี เอส ประมาณ เจ็ดจุดแปด เอ็ม นะครับ ใส่หนึ่งใบก็ แปดจุดสี่ พอใส่อีกใบหนึ่งโอ้โห แปดจุดเก้า เลยนะฮะ แล้วนกนี่ออกกลายเป็นแบบ ดอกละ แปดแสนเนี่ยโหเกือบล้านเลยนะครับ ก็ไม่แน่นะถ้าเปลี่ยนอีกใบเนี่ย นะครับก็ อาจจะ แรงกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอก เสียดายเบนิมารูนะครับสองก็ ยังมีเวลาอยู่ยังมีเวลาฟาร์มนะครับก็ลุ้นให้มัน drop นะครับก็เดี๋ยว มาเปลี่ยนอีกใบหนึ่งนะครับ <coughs> โอเค เดี๋ยวเรา ไปยิงคนกันดีกว่านะฮะ ดูสิว่า ตอนแรกนะฮะ ตอนแรกนกออก สามหมื่นห้าพัน ถูกปะ พอเปลี่ยนใบหนึ่ง สามหมื่นเจ็ดพัน เดี๋ยวไปดูอีกทีว่า จะถึง สี่หมื่น ไหมนะครับ เอาละฮะมาลุ้นกันนะครับว่า <coughs> เสียงหายเฉยเลย <coughs> เอาละฮะมาลุ้นกันนะครับว่าจะถึง สี่หมื่น หรือเปล่านะครับ ฟืบ ลิงนะครับ improve อ๋ออันนั้นมันยังมีบัฟอยู่โอเค สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย เออไม่ถึงแฮะ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย เดี๋ยวขออีกรอบดีกว่า เอาละฮะมาแล้วครับ True Sight Improve ปั๊บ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  แหมก็ ไม่ถึงนะ เฮ้ยมันมีดอกบางดอก สี่หมื่น เหมือนกันนะฮะเนี่ย เนี่ยสี่ศูนย์เก้านะครับแล้วก็มี สามหมื่น ด้วยแต่ว่าโดยรวมก็ประมาณ สามหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองนะฮะ อ่ะก็เทียบกับ ก่อนหน้านี้เปลี่ยนหนึ่งใบ สามหมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหมครับ cri ห้าพันเก้าร้อย อันนี้ cri ก็เพิ่มมาเป็น หกพัน นะครับ แล้วก็ นกก็เป็น สามหมื่นแปดพัน แล้วกันนะครับ สามหมื่นแปดพัน ก็ ตอนนี้ สามหมื่น ก่อนหน้านี้ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ก็อันนี้เป็น สามแปดหก ก็ แรงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็ น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แรงกว่าแน่นอนนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย คือ ผมเปลี่ยนกลับมาดุกนะครับ ซึ่งมาดุกเนี่ยมันเป็นค่า อ่า P damage bonus นะครับที่ ผมเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่แล้วตอนแรกมันร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ headgear ผมใส่มาดุกอยู่สองใบผมก็เปลี่ยนมาดุกออกแล้วก็ใส่ alarm เข้าไปแทนนะครับ damage ก็ จะแรงขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับ จากคนยิง สามหมื่นห้าพัน นะครับอันนี้เมอร์ฟี่บวกสี่นะครับย้ำอีกทีนะครับแต่ว่านี้วิทก็ประมาณแค่เจ็ดร้อยเท่านั้นเองก็เลยไม่ค่อยดึกเท่าไหร่ แล้วก็เปลี่ยนสองใบนะครับกลายเป็น สามหมื่นแปดพัน นะครับ สามหมื่นแปดพัน เลย ก็ น่าจะเพื่อนๆ เห็น ความสำคัญของ Neutral Element หรือว่าการ์ด Alarm กันนะครับก็ อย่าลืมไปจัดอย่าลืมไปฟาร์มหาการ์ดกันนะครับก็ถ้าเราได้การ์ดมามันก็จะลด cost เนาะ มันก็จะลดค่าใช้จ่ายของเรานะครับ สี่แสน นี่ก็ถือว่าเยอะนะสำหรับคนที่เอ่อ เป็นคนงบน้อยสายฟรีเลยนะก็ถือว่า ถือว่า เยอะนะ สี่แสนนะครับสองใบก็ แปดแสนเข้าไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าฟาร์มได้มันก็ดีกว่าฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ มารีวิวให้เพื่อนๆดูกันประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยว test ให้ดูอีกที ปุ๊บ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  อ่า สามหมื่นแปดพันนะครับแล้วก็ cri ไป หกพันห้าร้อย เลยนะครับ รีวิวเพื่อนๆดูกันประมาณนี้นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว เอาคาริสเบิร์กดีกว่าคลิปหน้านะครับ คาริสเบิร์กเนี่ยมันจะ บวก พี วี พี Final นะครับ พี วี พี Final P Damage Bonus นะครับก็ อันนั้นจะช่วยในเรื่องของ ยิงคนนะครับแต่ว่ามันก็ คิดไปคิดมาแล้วมันก็แพงเหมือนกันนะใบละสี่แสนนะสี่แสนก็ ทำอะไรได้เยอะแยะมากมายครับแล้วก็ที่ผมลังเลอย่างหนึ่งคือ patch หน้าเนี่ย มันจะมีการ์ดในส่วนอาวุธนะครับที่มันบวก neutral นะครับ เอ่อรู้สึกจะ มากกว่าโอซิลิสอีกนะฮะ ซึ่ง ใบนั้นเนี่ยมันใส่แล้วมัน ครบจบเลยนะครับเพราะว่า มันได้ทั้งยิงคนยิงมอนฟาร์มอะไรต่างๆนะครับ มันก็เลยจะคุ้มกว่านั่นเองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมรอคาริสเวิร์กมันถูกๆหน่อยแล้วกันนะครับถ้าสักประมาณ สามแสนเนี่ยอาจจะซื้อมาสักใบหนึ่งแล้วก็ มา test ให้ดูกันนะครับ ที่เขาบอกว่ามัน bug เนี่ยมัน เออมัน bug จริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าใส่แล้วมัน ไม่ค่อยเห็นผลนะครับ ใส่แล้วก็ยิงคนเท่าเดิมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวมารีวิวกันให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครมีคำถามอะไรก็ inbox ไปทางเพจผมก็ได้หรือคอมเมนต์เอาไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ตอบให้นะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ